สวัสดี สวัสดี เอ้ย ทำไมเรามานั่งคิดนะ ทำไมเราชอบพูดคำว่าสวัสดี สวัสดี แล้วก็ไปนั่งคิดว่า อ๋อ ตอนเด็กๆอ่ะ ดูรายการ Discovery Kids อ่ะ ทางช่อง ยู บี ซี อ่ะ เออ แล้วมันจะแบบมี Discovery Kids เนาะ แล้วก็เหมือนว่าเวลาจะฉายไปอีกช่องหนึ่งอ่ะ ที่เด็กๆเขาจะมารวมแล้วบอกสวัสดี สวัสดี มันเป็นความทรงจำวัยเยาว์แล้วแล้วก็เลยติดมั้ง เออ ไม่รู้ว่าใครทันไหมนะ Discovery Kids ที่ ยู บี ซี จำไม่ได้ว่าหมายเลขอะไร ไม่ยี่สิบเจ็ดก็ยี่สิบแปด หรือ สามสิบ ต้นๆประมาณนั้น เออ แก่มาก ยู บี ซี นะ เดี๋ยววันนี้นะ แก่จริง วันนี้นะเราจะมารีวิวนะ ชิโอปังไส้ใบเตย ก็คือว่าเราเพิ่งอาบน้ำใช่ไหม คือจริงๆก่อนไปซื้อเนี่ยเรายังไม่ได้อาบน้ำ เราไปซื้อเสร็จกลับมาบ้านอาบน้ำ แล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยยังไม่เคยรีวิวตัวนี้เลย เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะ เป็นชิโอปังไส้ใบเตยแบบนี้เลย เห็นไหม เห็นไหม อืม เป็นใบเตยแบบนี้เลยเนาะ เราคิดว่ามันเข้าไหมอะ คือเราชอบกินขนมปังใบเตยอยู่แล้ว ก็ชอบอะ ชอบทั้งชิโอปัง ชอบทั้งขนมปังใบเตย แต่ว่าชิโอปังมันเค็มๆไม่ได้หรอ มันจะเข้ากับใบเตยไหมอะ เราขอลองชิมเลยแล้วกัน คำแรกเฉยๆ ได้ใจความแล้ว ชิโอปังเนี่ย ถ้าเป็นชิโอปังธรรมดาของเซเว่นรู้สึกอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ บาท ยี่สิบห้า บาทนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วถ้าชิโอปังใบเตยเนี่ยก็ประมาณ สามสี่ สามห้า บาท คือเราจำราคาแน่นอนไม่ได้อะ แต่ประมาณนี้แหละ ทั้งชิโอปังธรรมดากับชิโอปังใบเตย มันจะห่างกันประมาณ สิบ บาท ให้ความรู้สึกธรรมดามาก ขอโทษนะ แต่ว่าอันนี้เรารู้สึกว่าถ้าจะกินชิโอปังใบเตยอ่ะ ไปซื้อขนมปังใบเตยธรรมดาที่มันราคาแค่แบบ สิบยี่สิบ บาทกินก็ได้นะ อันนี้มันจะมีความ texture ของชิโอปังมันจะแบบเหมือนข้างนอกกรอบข้างในนุ่มๆใช่ไหม แต่ใบเตยมันคือธรรมดามากอะ แบบมันดูธรรมดามันไม่ได้ว้าวอะไรอะเนาะ อืม ก็กินได้แต่ว่าถามว่าถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยอยากแบบได้ได้ความแบบแปลกใหม่เราคิดว่าก็ไม่ได้แปลกใหม่อะไรขนาดนั้น มันก็เหมือนขนมปังใบเตยธรรมดาเลยนะคะ เนาะ เหมือนขนม มันก็เหมือนขนมปังใบเตยธรรมดาธรรมดาเลยอะ เราคิดว่า ถ้าใครอยากกินขนมปังใบเตยก็ไปซื้อที่เป็นขนมปังใบเตยนะ มันก็จะราคา drop ลงกว่าชิโอปังใบเตยเนาะ หรือถ้าใครอยากกินแค่ชิโอปังก็ไปซื้อชิโอปังธรรมดากินได้เหมือนกันนะ โอเค โอเคเนาะ เรามารีวิวแค่นี้แหละนะ บ๊ายบาย